สวัสดีจ้า มื้อนี้กะสิเฮ็ดแนวกินอีกแล้ว นี่แม่ครัวกำลังเอาไอ้เห็ดตะไคออกจากไอ้หม้อปิ้ง สิตำเห็ดตะไคจ้า ฮ้อนคักเด้อ เบิ่งเด้อ หัวเปียกเบิด ฮ้อนฮ้อน อู้ ปิ้งเห็ดตะไคจ้า กับมะเผ็ด เห็ดตะไคที่ย่างไว้เนาะ กับมะเผ็ด คุณแม่จะโชว์ฝีมืออีกนะคะ สิตำเด้อ ไผเคยกินอยู่บ่ ใส่มะเผ็ดที่เฮาย่างลงไป เห็ดตะไคเป็นหน้าตาจังซี่ล่ะ อันนี้คือปิ้งแล้ว ตอนสดมันก็สิออกเหลืองๆ เขียวๆ บ่
ออกเหลืองๆ เขียว
ๆ ตำ ตำ โอ้ย หอมเด้อ เห็ดอันนี้หอมหอม คุณนาย กุลสตรีนั่งกันพับเพียบตำ ตำเห็ดจ้ะ ตำไปเรื่อยๆ ให้มันแหลก ตำ ตำมันมุนๆ เลย กลิ่นหอมหอมเด้อ อย่าให้ได้กลิ่นนำเด้อ หอมแท้ได้นี่ค่ะ ปรุงจ้า ใส่เกลือ ผงชูรส น้ำปลา อันนี้ใส่เกลือเนาะ ปลาแดกจ้ะ ปลาแดกตอนอีแม่ ใส่ให้จ้ำ ใส่เพิ่นเจ้าของจ้ำ
ถ้าหลังบ้านเขาเจ้าจี้อย่างหั่นนี่ใส่บ่เอาใส่อันนี้ เอาตำให้ไข่ล้วนๆ โลด
ตำเห็ดไข่ เห็ดตะไคร้ล้วนๆ พริก ปลาแดก เกลือ ผงชูรส
แค่นี้พอ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
หน่อย
ตำเห็ดไข่
แต่เต็มถ้วย
เจาะ
แต่เต็มถ้วย
สามถ้วยค่ะ
สามถ้วย
สามถ้วย มีถ้วยหนึ่ง จ้ำจะจ้ำ จ้ำ จ้ำ คุยคุย
โอ้ย จ้ำจะจ้ำ กินกินมามึง